สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับผมผมก็มาพบตามสัญญานะครับผมว่าจะสรรหานำเอาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนำมารีวิวท่านได้ชมนะครับผมคลิปนี้ก็มาชมต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับผม Transformer รุ่นนะ โรบอทมาสเตอร์ นะครับผมคลิปที่แล้วก็ดูนี่แหละครับผมนี่รถแข่งแปลงร่างแล้วครับโอ้ผมมาแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วครับผมจะแก้ปัญหาแบบไหนยังไงเดี๋ยวเรามาชมกันครับและตัวนี้นะครับผมจะเป็นแบบไหนยังไงเล่นยังไงนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเช่นกันครับผมก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะครับผมถ้าว่าผมรีวิวผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมถึงแม้ว่าท่านจะกด dislike ผมผมก็ขอขอบพระคุณมากๆครับที่เข้ามาดูมาชมกันนะครับผมมาชมกันเลยดีกว่าครับเริ่มต้นกันที่บนกล่องเลยนะครับผมก็ อาร์ เอ็ม ศูนย์สี่นะคลิปที่แล้วนะครับก็เป็นรถแข่งฟอร์มูล่าวันก็เป็นศูนย์สามนะครับผมตรงนี้ก็จะเหมือนกันหมดครับผมเขาก็จะเขียนว่า เอ่อ โรบอทมาสเตอร์ นะครับผมตัวนี้ชื่อว่าเอ่อ WRECKER HOOK WRECKER HOOK นะครับผมก็จะเป็นหุ่นเอ่อรถลากรถลากจูงอย่างเงี้ยนะครับผมก็จะแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แบบนี้นะครับผมแล้วก็มีอาวุธโอ้โหอาวุธนี่เท่มากๆเลยครับผมนี่ดูด้านในกล่องนะครับเห็นไหมอาวุธปันเบลเลอร์เลยครับผมอืมสำหรับตีมันเป็นลูกตุ้มนะครับผมเออตรงข้างกล่องนี้ก็เหมือนเดิมครับเป็น อาร์ เอ็ม ศูนย์สี่ นี่ภาษาญี่ปุ่นอ่านไม่ออกเนี่ยเป็นรถหัวลากแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้ โรบอทมาสเตอร์ ด้านหลังกล่องนะครับผมก็จะมีแต่ภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วมีภาษาอังกฤษหน่อยครับ โรบอทมาสเตอร์ ศูนย์สี่ นะครับ WRECKER HOOK นะฮะก็ชื่อเขาโหเท่มากๆครับนี่ฮะนี่เป็นรูปร่างของรถหัวลากก็จะมีตะขอเกี่ยวนะครับผมนะฮะก็ไว้สำหรับลากจูงนั่นเองนะรถลากจูงไม่ได้รถหัวลากแล้วผมก็ที่พูดผิดอย่างเงี้ยนะครับผมอ่ะนี่มีอาวุธสองชิ้นตรงนี้มีปืนด้วยแล้วก็มีลูกตุ้มตรงนี้นะครับผมอ่ะวัดขนาดกล่องให้ดูสักนิดนะครับผมว่าจะเท่ากับเออเจ้าเออรถแข่งไหมครับผมอยู่ที่ประมาณสักสิบหกเซนนะครับผมส่วนเออความสูงนะครับก็อยู่ที่ประมาณสักเออตรงนี้ก็เก้าสิบเก้าเซนตรงนี้ก็ยี่สิบสามเซนกล่องก็เท่าๆกันมาพอกันนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับ Made in China ของจีนแท้แน่นอนนะครับผมนี่แล้วตัดแพ็คเลย แบบออกมาให้ดูนะเป็นแบบไหนยังไงนะครับไม่ต้องห่วงแล้วครับของเก่าเก็บเหลืองนะครับหาซื้อหาดูยุคนี้ยากเย็นเข็นใจโอมีคู่มือมาด้วยนะครับนะเดี๋ยวดูคู่มือสักนิดว่าเป็นแบบไหนยังไงครับเอ่อการเล่นของเล่นก็ควรอ่านคู่มือกันครับเมื่อเล่นผิดเล่นถูกเล่นพังเล่นเสียก็จะไม่ไม่มีไม่มีให้เล่นอย่างนะครับผมอ่ะคู่มือก็แน่นอนนะครับสนิมกินเหลืองอ๋อยนะครับอยู่ในนี้นะครับผม ก็จะมีอาวุธให้สองชิ้นนะครับนี่ร่างหุ่นก็เป็นแบบนี้นะครับผมการแปลงร่างอ่า one step นะครับก็ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวยกตรงนี้ขึ้นนะยกตรงที่ว่าลากจูงปึ้งก็เด้งขึ้นมาแบบนี้ปุ๊บออกมาแล้วก็เอาแกะเอาขาออกตรงนี้สามารถตรงหน้ากระจังรถสามารถถอดมาเป็นอาวุธได้นะเสียบเข้าไปได้ถอดได้เสียบได้ อาวุธลูกตุ้มก็ถือตรงมือ แล้วก็อาวุธลูกตุ้มกันนะครับ ตรงนี้สามารถที่เอามารวมร่างกับเอ่ออาวุธของหุ่นตัวอื่นๆได้นะครับ ผมโอ้โหสุดยอดแต่ผมไม่มีหุ่นตัวอื่นๆนะครับ ก็มีแค่นี้นะฮะอ่ะงี้เรามาดูร่างหุ่นกันก่อนเลยดีกว่าครับ ผมร่างหุ่นแป๊บเป็นแบบไหนยังไงเอ่ยนะฮะอือนะก็จะเป็นแบบนี้โอ้ผมชอบมากๆเลยครับ หน้าตาเขาจะเป็นพวกคล้ายๆแบบว่าเป็นใสๆนะครับมีแสงไฟนะครับ ผมอ่ะแกะหุ่นออกมาดูกันเลย อือหือก็โอเคครับหล่อเท่ครับผมหล่อเท่มากๆเลยนี่ฮะมีไฟด้วยหัวหมุนได้ไหมเอ่ยหมุนได้ครับนี่เป็นไงฮะโอ้เท่จริงๆครับหน้าตาของนะครับ WRECKER HOOK ก็เป็นแบบนี้นะครับแขนก็ขยับได้ผมว่าวัดส่วนสูงให้ดูก่อนดีกว่าครับผมว่าขนาดไหนนะครับผมจะได้รู้เป็นข้อมูลไว้นะครับผมอยู่ที่ประมาณสักสิบห้าเซนนะครับหรือหกนิ้วนะครับสิบห้าเซนนะครับผมเออจากแขนซ้ายไปแขนขวาไหล่ก็ประมาณสักสิบเซนนะครับผมสิบเซนนะครับอ่าสิบหกคูณสิบนะครับก็ปกตินะครับตรงนี้เป็นบอลจอยหมดขยับได้ขยับมือขึ้นขึ้นลงลงหมุนได้หมุนเข้าหมุนออกได้นะครับผมอย่างนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบนี้เองขาผมว่าก็ไม่มีปัญหานะครับผมเนี่ยพับงอได้นะฮะตอนปกติตรงนี้พับไม่ได้เฉยๆก็จัดท่าทางเอานะครับผมอ่ะตอนนี้เราก็มาดูอาวุธเขาครับนี่อาวุธหนึ่งชิ้นนะครับตรงนี้เขาจะเป็นคล้ายๆแบบว่ารูปข้างในอยู่นี่นะครับผมในแพ็คอ่ะนี่ไงฮะชิ้นใสผมชอบมากเลยครับผมตึงตึงตึงไอ้ปึกปึกโอ้โหลองถือดูเลยฮะไม่เล่นไม่รู้นะครับผมนี่สามารถที่จะถือด้านไหนก็ได้นะครับถือแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถืออย่างนี้ก็ได้นะครับนี่เห็นไหมเล่นได้สองแบบนะครับผม <coughs> โอ้โหสุดๆอ่ะดูด้านหลังสักนิดนะครับนี่ครับเป็นตะขอนะครับผมรายละเอียดของเขาโอ้โหดีมากเลยครับผมคล้ายๆรถรถจริงๆอะฮะมันเป็นรถจริงๆฮะตรงนี้ทำสีเหมือนกับว่าเป็นชิ้นเหล็กเลยแต่ไม่ใช่นะเป็นพลาสติกนะครับผมแต่ดูเหมือนเหล็กนะครับผมแขนดัดได้ฮะ <coughs> นี่ตรงนี้เป็นชิ้นใสกระจกโอ้โหงานสกรีนนะครับสวยมากๆเลยครับเป็นไงฮะเป็นเป็นเป็นลายไฟนะครับโอ้โห สุดๆนะครับที่ผมชอบตรงนี้ฮะเท่จริงๆเลยครับมีไฟด้วย หมุนหัวได้ไหมเอ่ยลองหมุนดูนะครับโอ้ก็ได้อีกหน้านะครับผมก็เป็นแบบแบบแบบเป็นสองหน้าอย่างเงี้ยมีไฟไหมฮะ เท่นะครับผมโอ้หน้านี้ก็สวยเท่จริงๆเลยฮะยืนเอา จะจัดท่าทางเอาหน่อยฮะ สุดๆนะครับผมนี่ก็จัดเอาถืออาวุธตั้งนิดนึงหล่อเท่ไหมฮะ เข้าท่าจริงๆเลยครับผมนี่ก็เออรถแข่งนะครับผมรถแข่งเมื่อเมื่อครั้งที่แล้วนะครับผมปรากฏว่า <coughs> นี่ฮะมันชอบเออหลุดนะครับมันชอบหลุดผมก็ไปแก้ไขปัญหาแล้วเนี่ยไม่ไม่เด้งละเนี่ยตียังไงก็ไม่เด้งนะฮะไม่เด้งละนะฮะเรื่องเรื่องก็คือว่าหนึ่งตัวล็อกนี้ผมก็แก้แกนขึ้นมาใหม่นะครับเพราะว่าทำรูกระเดือให้มันใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยนะฮะเพราะว่าก่อนมันเล็กมันติดไม่อยู่นะครับผมแล้วเรื่องเรื่องก็คือว่านี่นะครับระบบสปริงของเขานะครับจะเป็นแบบนี้นะครับผม มันจะมีตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นตัวล็อกนะครับเราต้องดันขึ้นไปหน่อยนะครับดันขึ้นไปแป๊บเนี่ยฮะเห็นไหมฮะแล้วมันปุ๊บถึงเด้งออกมาอย่างนี้ก็จะแปลงร่างเป็นหุ่นแล้วก็แยกขาออก เนี่ยแปลงร่างง่ายๆเลยครับผมฮะอ่ะมาเปรียบเทียบกันดูเลยว่าสองตัวนี้เออเป็นแบบไหนขนาดไหนแตกต่างกันไหมนะครับผมให้ยืนเทียบเทียบดูนะครับ จัดท่าทางดีๆนิดนึงอ่ะมายืนเปรียบเทียบกันเลยฮุกเกอร์กับเออ เออชื่อนะครับลิเจียลิเจียฮะพอๆกันนะครับผมพอๆกันนะครับก็เป็นพวกเดียวกันนะฮะเป็นพวกฝ่ายพระเอกทั้งคู่นะครับผมเป็นพวกฝ่ายพระเอกทั้งคู่นะครับผมอ่าฮะนี่เป็นแบบนี้เองนะครับผมการแปลงร่างก็เหมือนกันครับนี่ฮะนี่ผมรู้แล้วครับผมมันต้องล็อกนะครับผมไปแก้แกนตรงนี้มาเรียบร้อยแล้วครับผมเนี่ยทำแกนใหม่ให้มันใหญ่ขึ้นมันจะได้ติดง่ายๆนะครับแล้วในการแปลงร่างปุ๊บให้มึบออกมาตรงนี้นะครับผมอันนี้ที่มาแก้เพราะว่าเนี่ยฮะ ถ้าเราไม่กดล็อกตรงเนี้ยเพราะจะเด้งอยู่เรื่อยๆตรงนี้นะครับผมต้องกดล็อกให้มันล็อกเงี้ยครับ เนี่ยกดดันเข้าไปเงี้ย ฮะปุ๊บ ฮะมันก็จะล็อก ต้องดันเข้าไปหน่อยนะครับผมอื้อ นี่พอดันล็อกแป๊บตอนนี้ไม่ไม่เด้งแล้วไม่เด้งแล้วครับแล้วเอาขามาติด นี่ฮะติดแล้วก็พับลง แค่นี้เองฮะเนี่ยนี่ไม่เด้งแล้วเห็นไหมทุกทีมันจะเด้งดึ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 งเนี่ยแหละครับผมผมบอกว่าเล่นของจีนนะครับผมจะต้องรู้จักการแก้ไขดัดแปลงครับผมนะเพราะว่าผมชอบมากๆเลยการแก้ปัญหาเนี่ยฮะมันมีเรื่องให้แก้ปัญหาอยู่เรื่อยของพวกของจีนเนี่ยเดี๋ยวเสียตรงนั้นเสียตรงนี้นะฮะผมก็แก้ไปเรื่อยนะของเล่นอย่างเงี้ยผมก็ชอบอย่างเงี้ยครับผมนะฮะถ้าใครไม่ยอมไม่ชอบแก้ปัญหาก็เล่นของแท้ไปนะครับผมราคาจะแพงกว่าหน่อยนะครับผมแต่ว่าเล่นแล้วก็สบายใจดีของแท้นะครับแต่ของจีนแน่นอนครับต้องแก้ปัญหานะครับตอนนี้ก็โอเคครับร่างรถก็เป็นแบบนี้เองนะฮะอ้าวบุญบุญบุญเลยฮะไม่เด้งแล้วนะครับผมอ่ะตอนนี้เรามาดูเจ้าฮุกเกอร์มันครับผมอ่าฮุกเกอร์นะครับเอ่อคือชื่อเอ่อ WRECKER HOOK นะครับผมก็เรียกฮุกเกอร์นะครับอ่ะ transform อ๋อลืมลืมลืมอาวุธนี่เขามีอาวุธตรงนี้ด้วยจะ transform ไม่ได้ถอดอาวุธกันตึ๊ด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  ถอดอาวุธมาเล่นก่อนปืนเห็นไหมฮะมีปืนด้วยนะครับผมไม่ธรรมดานะครับผมอ่ะใส่ปืนเลยนะครับผมนี่ปืนก็เตะเข้าไป อ่าตรงนี้อ้าวหล่อเท่เป็นไงฮะนี่ฮะอันนี้ก็ถือเข้าไป อืม นี่ก็ไปถือได้ทั้งสองมือเลย ครับผม หน้าตาก็เท่นะครับหมุนหัวกลับตึ๊ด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 โอ้โหเป็นไงครับตัวนี้สุดยอดมีทั้งมีปืนสองอันตุ้งตุ้งตุ้งสายไปสายมาตีตุ้ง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 โอ้ transform transform อาวุธปืนออกก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนกันครับผมเราก็นะเอาตรงนี้ยกนี้ขึ้นเอาขาให้ตรงๆก่อนนะครับผมแล้วก็ใส่ตรงนี้เดือยเขาใหญ่ครับเดือยเขาใหญ่ก็ติดเข้าไปตรงนี้ครับแขนก็พับให้เรียบร้อยก่อนนะครับจัดท่าทางจัดแขนเรียบร้อยก่อนนะครับผมนี่ปึ๊บปึ๊บอ่ะก็เป็นแบบนี้นะฮะการแปลงร่างก็ง่ายมากๆครับ transform ก็ยกขึ้นนี้ขึ้นตึ๊ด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 เห็นไหมครับตรงนี้เขาก็จะเข้าไปแบบอัตโนมัติเลยนะครับผมนี่ปึ๊บนะฮะแล้วนี้เขาจะมีตัวล็อกปึ๊บล็อกตัวนี้จะล็อกดีกว่านะครับผมก็จะอยู่อยู่ข้างล่างตัวนี้เหมือนกันเรียบร้อยนะครับผมก็จะกลายเป็นร่างรถนะครับลากจูงนะครับผมลากจูงลากจูงลากจูงนี่ฮะลากจูงได้นะฮะก็เรียบร้อยแค่นี้เองครับนะฮะสวยงามมากๆเลยจริงๆๆๆอ่ะตอนนี้มาใส่ข้างหน้าเดี๋ยวเออหน้ารถจะไม่มีฮะก็ใส่ข้างหน้าเข้าไป ติดเข้าไปอย่างนี้จบ นะฮะอ่ะวัดร่างรถหน่อยครับร่างรถข้างไหนเอ่ยให้เอ่ยนะครับจะได้เป็นข้อมูลนะครับผม ร่างรถก็อยู่ที่ประมาณสักสิบห้าเซนนะครับผมเนี่ยสิบห้าเซนความกว้างก็เหลืออยู่แค่นี่เอาตรงนี้ก็กันเจ็ดหกเซนครึ่งเจ็ดเซนอย่างนี้นะครับผมความสูงของรถก็อยู่ที่ประมาณสักห้าเซนครึ่งนะครับไม่รวมเจ้าเออที่หัวลากหัวลากในประมาณสักหกเซนครึ่งเจ็ดเซนนะครับผมนี่ก็กำลังดีนะครับผมนี่เปรียบเทียบให้ดูทั้งสองคันก็จะเป็นสไตล์แบบนี้อืม เก็บเข้าไปใหม่ปืนปืน อ่า ปึ๊บนะกดเข้าไปอย่างนี้รู้สึกเขาจะไม่มีตัวล็อกนะครับผมเนี่ยเขาจะไม่มีตัวล็อกตรงนี้นะครับด้านล่างก็จะเป็นประมาณเนี้ย นะโอเคนะครับผมก็แค่นี้เองนะง่ายๆเลยครับผม สวยงามมากๆครับผมตรงนี้ทำสีเงินแล้วก็มีตรงนี้ผมชอบล้อครับนี่ฮะเพิ่งวิงวิงเลยแล่นได้นะครับผมตื้นอ่ะเปรียบเทียบให้ดูกันนะครับโอ้โหคันเล็กกว่ารถแข่งนะครับผมนะฮะคันเล็กกว่ารถแข่งนะครับผมนี่คันเล็กกว่ารถแข่งก็สวยไปคนละแบบครับอ่าหลายคลิปก็ดูรถหลายคันเล่นสนุกมากๆเลยครับผมส่วนตัวนี้นะครับผมก็ได้รีวิวในเอ่อ YouTube Short นะครับผมท่านใดยังไม่เห็นก็เข้าไปดูใน YouTube Short นะครับว่าเขาจะแปลงร่างแบบไหนยังไงนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นหุ่นเอ่อหุ่น จี วัน อย่างฮะเป็นมินิ Transformer นะครับผลรถแข่งนะครับผมผมก็มาเล่นเล่นเล่นอย่างเงี้ยมันแปลงร่างง่ายไม่ต้องรีวิวเลยมากมายก็เลยเอาลงใน YouTube Short นะครับผมเอาละครับผมคลิปนี้ก็ได้ดูโหรถหลายแบบรถหลายคันนะครับผมนะฮะ จบเรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆหุ่นแปลกๆนำมารีวิวให้ท่านได้ชมอีกนะครับผมท่านใดยังไม่กดติดตามกรุณากดติดตามไว้นะครับผมนะฮะเออผมก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ